คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบก ในเรื่องของการขยายเวลาสำหรับเจ้าของรถที่แผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยมีสีบนตัวอักษร หรือหมายเลขทะเบียน หรือตัวอักษรบอกชื่อจังหวัดซีดจางนะครับ วันนี้เนี่ยให้ท่านเร่งนำแผ่นป้ายทะเบียนรถมาเคลือบสีใหม่ได้นะครับ โดย การเปลี่ยนการเคลือบสีเนี่ย เขาให้บริการฟรีนะครับ ไปจนถึง 29 ธันวาคม 2565 นะครับ สำหรับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ กรมการขนส่งทางบกเขาขยายระยะเวลาให้บริการเคลือบสีแผ่นทะเบียนรถฟรีเพิ่มเติมนะครับ ไปจนถึงสิ้นปีก็คือ 29 ธันวาคม 2565 เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ และก็รักษาสิทธิ์ให้กับเจ้าของรถ โดยกรมการขนส่งทางบกเขาจะออกหนังสือแจ้งเจ้าของรถเพื่อให้นำแผ่นป้ายทะเบียนมาเคลือบสีใหม่นะครับ โดยการแจ้งให้ทราบโดยตรง ซึ่งจะดำเนินการควบคู่กับการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในทุกช่องทาง และนอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือไปยังสถานตรวจสภาพรถนะครับร่วมเป็นเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์ แจ้งให้เจ้าของรถที่ยังไม่ดำเนินการเนี่ยเร่งนำแผ่นป้ายทะเบียนมาเคลือบสีภายใน 29 ธันวาคม 2565 ให้บริการในวันและเวลาราชการนะครับ โดยเจ้าของรถท่านสามารถที่จะตรวจสอบหมวดแผ่นป้ายทะเบียนสีที่หลุดลอกง่าย ซีดจางได้ด้วยตนเองนะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก เพื่อดำเนินการเคลือบสีโดยไม่ต้องรอหนังสือ ไม่ต้องรอหนังสือแจ้งจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาพบเนี่ยก็จะพบในหมวดอักษร 3 กก ถึง 4 กคระคัง กรุงเทพมหานครนะครับ และก็บางหมวดของต่างจังหวัด สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้นะครับ ก็ได้แก่คู่มือการจดทะเบียนรถฉบับจริง หรือสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของรถฉบับจริง กรณีเป็นนิติบุคคลเนี่ยให้ใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลสำหรับเจ้าของรถที่ไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง ท่านสามารถที่จะมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนได้นะครับ โดยใช้หนังสือมอบอำนาจ พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ สำหรับสถานที่ติดต่อเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อได้2แห่ง ก็ได้แก่ติดต่อโดยตรงที่งานแผ่นทะเบียนป้าย ที่งานแผ่นป้ายทะเบียนรถอาคาร 7 กรมการขนส่งทางบกโดยตรง ซึ่งสามารถรอรับได้ภายในวันที่ติดต่อทันทีนะครับ หรือจะยื่นความประสงค์ได้ที่สำนักงานขนส่งที่รถนั้นจดทะเบียนหรืออยู่ในความรับผิดชอบ เพื่อให้สำนักงานขนส่งที่รับแจ้งจัดส่งแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาเคลือบสีที่กรมการขนส่งทางบก ก็จะใช้ระยะเวลาดำเนินการรวมกับการจัดส่งเนี่ยไม่เกิน 7 วันทำการ สำหรับกรณีดังกล่าวเจ้าของรถสามารถใช้ใบนัดรับแผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ย เป็นหลักฐานชั่วคราวนะครับ เพื่อแสดงกับเจ้าพนักงาน เจ้าหน้าที่แทนแผ่นป้ายทะเบียนรถที่อยู่ระหว่างเคลือบสีได้นะครับ โดยทั้งนี้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่ต้องการเคลือบสีใหม่ จะต้องผ่านการทำความสะอาดในเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เช่นไม่บิดงอเจาะรูเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปทำความสะอาดซะก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ไม่บิดงอนะครับ สำหรับแผ่นป้ายทะเบียนที่ชำรุดเนื่องมาจากสาเหตุอื่นๆนะครับ เช่นสีหลุดลอกมาจากการใช้งาน หรือว่าการขัดล้างที่ไม่ถูกวิธี ท่านสามารถขอรับแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ ทดแทนของเดิมได้ โดยมีค่าใช้จ่ายแผ่นป้ายละ 100 บาท ดังนั้นนะครับจึงแนะนำให้เจ้าของรถเนี่ยให้ความสำคัญในการดูแลแผ่นป้ายนะครับ ท่านใดที่อยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถโทรได้ที่สายด่วน 1584 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขยายเวลาบริการเนี่ยนะครับให้ฟรีเนี่ยไปจนถึง 29 ธันวาคม 2565 นี้นะครับ